รีบจองด่วนครับ คันนี้ต้องบอกว่าสภาพหนึ่งในร้อยหาไม่มีอีกแล้วกับ Mazda สาม สองจุดศูนย์ Max Sport ปี สองพันสิบเอ็ด เข้ามาที่ช่องของเราแล้วนะเพื่อนๆ ตัวท็อปสุดเลย เปิดราคาเงินสดเพียง สองแสนสองหมื่นเก้าพัน บาท คุณได้สภาพงามๆแบบนี้เลยนะครับ หาไม่ได้อีกแล้วจัดไฟแนนซ์ได้เต็มผ่อน สี่พัน กว่าบาท คันนี้เป็นแฮชแบ็กทรงสปอร์ตครับ โอ้โหครับ สวยๆ สเกิร์ตรอบคันจากโรงงานครับ น่าสนใจนะฮะ คันนี้ต้องบอกว่าเครื่องดีประหยัดน้ำมันนะครับ สวยๆ ลงตัวไม่ต้องแต่งอะไรเพิ่ม มันก็สวยอยู่แล้ว ตอนเป็นป้ายแดงรุ่นนี้เจนนี้ Mazda สาม ราคาแตะล้านนะเพื่อนๆ วันนี้เหลือเพียง สองแสนสองหมื่นเก้าพัน บาท รถจอดอยู่นนทบุรี เฮียนัทการันตี จัดส่งทั่วไทย จัดไฟแนนซ์ทุกจังหวัด จองด่วนๆเท่านั้นครับ อย่ารอช้า ใครอยู่ต่างจังหวัดซื้อสดครับ โอนส่วนหนึ่งมาที่เหลือเราจัดส่งเก็บปลายทางได้นะครับ สวยๆ ลงตัวมั่นใจในมาตรฐานของคุณภาพที่คัดรถมาดูแลก่อนการขายและหลังการขาย ที่นี่คัดรถบ้านสวยๆ มาให้แล้ว ศูนย์ แปด แปด ห้า แปด สี่ ห้า สาม เจ็ด ห้า ครับ